สวัสดีค่ะ ละครอาญารักคืนนี้เข้มข้นชนิดที่แฟนๆ พลาดไม่ได้เลยละค่ะ กับการตัดสินใจครั้งใหญ่ของเทิดศักดิ์เรียกว่าเป็นฉากที่ยากที่สุดของโตนนท์วงบุญเลยละค่ะ
อาญารักถึงเวลาที่เทิดศักดิ์ต้องเลือกระหว่างความถูกต้องและความกตัญญูค่ะ ฉากนี้พิสูจน์ฝีมือดราม่าหนักหน่วงของโตนนท์วงบุญ ซึ่งก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ยิ่งเห็นเอมมี่มรกตส่งอารมณ์ความเจ็บแค้นแบบสุดๆ ยิ่งทำให้น้ำตาลูกผู้ชายคนนี้ไหลพรากเป็นสองเท่าค่ะ งานนี้เอมมี่ใส่ไม่ยั้งทั้งทุบทั้งตี สื่อถึงความผิดหวังของแม่ได้อย่างดีเยี่ยม จนโตนนท์แอบเมาว่าตอนนั้นกลัวจริงๆเลยค่ะ
ดีครับพี่มีส่งอารมณ์ฮะส่งส่งทั้งอารมณ์ส่งทั้งแรงเลยฮะโดนตีโดนจิกสารพัด
นั่นเห็นไหม
ไหนบอกไม่แค้น
แล้ว
เอาไม่แค้นไงก็บอกเฉยๆฮะว่าพี่ส่งอารมณ์ดี
แล้วเรา
ด้วยอารมณ์ตอนนั้นก็คือไปทุบตีเขาว่าแบบทำแบบนี้ได้ยังไง เลยเผลอไปตบหัวน้องเขาจริงๆ
แต่ไม่เป็นไรครับพี่เอมี่สวยผมให้อภัยฮะ
ยิ่งความจริงใกล้กระจ่างยิ่งเข้มข้นสุดๆ ห้ามพลาดอาญารักคืนนี้หลังข่าวภาคค่ำนะคะ